อุปกรณ์จัดแต่งทรงผมเลอซาชา คุณบอยพัชรวัฒน์พงษ์ถวิล คุณพร้อมที่จะปฏิญาณรักที่มีต่อดีเจเจ๊แหม่ม
ครับ
วินัยสุขแสวง แล้วหรือยังครับ
ผมอยากจะบอกว่า ผมจะดูแลคุณ และจะเป็นคนที่เข้าใจคุณในทุกๆเรื่อง วันที่คุณมีความสุข วันที่คุณมีความทุกข์ ผมจะยืนข้างๆคุณครับ
ผมขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าคุณทั้งคู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว วินัยสุขแสวง คือบอยพัชรวัฒน์
ครับ
บอยพัชรวัฒน์คือดีเจเจ๊แหม่มวินัยสุขแสวง ขอให้ทั้งคู่นั้นรักกันนานๆชาตินี้ ชาติหน้า และ ทุกชาติไป ตั้งแต่ผมเข้าวงการบันเทิงและรู้จักกับดีเจเจ๊แหม่มจากการจัดรายการวิทยุ จนมาถึงทุกวันนี้เนี่ย ต้องขอบอกเลยครับว่าเขาเป็นคนไม่ได้คบกับใครง่ายๆมีความรักแค่ครั้งเดียวกับแฟนเก่าที่จากเขาไปแล้วนะฮะด้วยโรคมะเร็ง ผ่านไปหลายปีด้วยกันมาถึงคนคนนี้ เราสัมผัสได้เลยแหละครับว่านี่คือรักแท้ และต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้งคู่ที่จะแต่งงานกัน ในต้นปีหน้า ขอให้รักกันชั่วฟ้าดินสลายครับ หลังจากพูดคุยกับดีเจเจ๊แหม่มต้องขอบอกครับว่าผมนั้นจะได้มีโอกาสเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง แต่ในการเดินทางครั้งนี้พิเศษสุดครับเพราะเที่ยวบินที่เราจะบินไปนั้นเป็นเที่ยวบินสุดพิเศษ จะมีแค่ผมกับผู้บริหารไทย แอร์เอเชีย X ซึ่งไฟล์พิเศษที่เราจะเดินทางกันนั้นเดินทางก่อนพี่น้องชาวไทยที่จะได้บินกันจริงๆเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นผมเลยมีนัดกับคุณจ๋อยครับที่ลานจอดเครื่องบินใจกลางสนามบินดอนเมืองครับ สวัสดีพี่จอย
สวัสดีครับวู้ดดี้ฮะ
ก่อนอื่นต้องยินดีด้วยกับลูกคนแรกของพี่คนแรกที่ไปเกาหลีแล้ว
โอเค ใช่ใช่
นะครับแต่ X คนที่สอง
อ่า
เอ้ลูกชายลูกสาวครับอันนี้
อ่าลูกชายอีกเหมือนกันครับอ่าคนนี้เขาชื่อน้องบี
อ่า น้องบี
ลำแรกก็ชื่อ เอ็กซ์ ที เอ ลำนี้ก็ชื่อ
เออ
เอ็กซ์ ที บี
เอ็กซ์ ที บี
ครับ
หนึ่งกันยายนนี้ไทยแอร์เอเชีย X จะบินไปญี่ปุ่นแล้ว
เร็วไหมจากที่เราคุยกันไว้อะคราวที่แล้วที่นาริตะ
ใช่ แต่ผมอยากจะเห็นมาก ๆ เลยก็คือชั้นเรียกว่า business หรือว่าชั้นอะไรนะพี่
อ่าชั้นธุรกิจชั้น business class อ่าป่าป่าป่า
อยากเห็นกับตาว่าเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับสู่สายการบินไทยแอร์เอเชีย X เที่ยวบินที่ เอ็กซ์ เจ หกศูนย์ศูนย์ ที่จะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และเที่ยวบินนี้นะคะ เป็นเที่ยวบิน Exclusive พิเศษสุดสำหรับคุณณัฐดาบุรณศิริ และคุณวุฒิธรมิลินทจินดาค่ะ เราไทยแอร์เอเชีย X หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายและความประทับใจตลอดเที่ยวบินนี้ขอบคุณค่ะ
โอ้ พี่จอย flight ไปไปโตเกียวเนี่ยกี่ชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมงห้าสิบนาทีจ้ะ
และไปโอซาก้า
ห้าชั่วโมงครึ่งครับ
แล้วโอซาก้าเริ่มเมื่อไหร่ครับ
ก็เริ่มพร้อมกัน เพียงแต่ว่าโอซาก้านี่เราบินอาทิตย์ละห้าวัน
ครับ
แต่ว่าโตเกียวเราบิน daily คือเราบินทุกวัน
เอาละที่เรากำลังนั่งอยู่นี่ก็คือชั้น business
ใช่ชั้น business
ซึ่งผมขอบอกผมไม่เคยได้นั่ง seat ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
มัน long haul ไงจ๊ะมันก็เลยต้องมีอะไรที่เป็น
เออ
extra
แล้วแล้วเก้าอี้นี่คือมันนอนได้ร้อยแปดสิบองศาจริงไหม
มาลองดูสิ
กันนะ เพราะว่าผมเป็นคนเนี่ยเวลาเดินทางไกลเนี่ยผมชอบ ชอบนอนยาว
อืม อืม
โอ้ ร้อยแปดสิบเลย
อืม
อย่างนี้แต่ผมเนี่ยสามารถบินไปไม่ว่าจะเป็นโอซาก้าหรือว่าไปโซลหรือว่าไปโซลหรือว่าไปโตเกียวก็คือนอนไปเลยก็ได้ แล้วก็ตื่นก็ถึงเลย
ใช่ครับ แล้วตื่นก็ถึงเลย สดชื่น
ที่นี่น้อยน้อยคนจะรู้นะเนี่ยว่าแอร์เอเชียเรามี business class เนี่ย
เราตอนนี้เริ่มคนเริ่มรู้จักนะก็ก็ก็ได้รับการต้อนรับดีพอสมควรเหมือนกัน
ครับ business เนี่ยมันจะแพงมากถ้าไปญี่ปุ่นบางทีผมจ่ายห้าหกหมื่นอะ
อ่าฮะ เอาเป็นว่าเซอร์ไพรส์ละกันละวูดดี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยราคา business class เราเนี่ยน่าจะสูงกว่าราคาประหยัดของสายการบินอื่นนิดเดียวเอง
ห้าบาท
มากกว่านั้นนิดนึง
<laughs> พี่มาเดินดู cabin หน่อยดีกว่า
อ่าป่ะ ป่ะ
business เนี่ยก็จะมีที่จำกัดถูกไหมครับ
สิบสองที่นั่งครับ
สิบสอง ที่นั่ง แต่แน่นอน สิบสอง ที่นี้พิเศษสุดๆ
ครับ
นะครับ อะไรครับพี่ Quiet Zone ไม่เคยรู้มา ก่อน
Quiet Zone เนี่ยนะครับเราจะมีแถวที่เจ็ดถึงแถวที่ สิบสี่ เนี่ยถ้าเกิดวู้ดดี้สังเกตแต่แต่มันต้องกลางคืนกว่านี้นะก็คือตรงเนี้ยจะมีแสงสีฟ้าเห็นไหม
ครับ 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 ครับ
เวลาพอมันบินเนี่ย
อ่าเห็นแล้วฮะนี่ไง
ขึ้นขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะสร้างความอยาก relax มากขึ้นกับปกติ
เออ
แล้วบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราเรียกกันว่า quiet zone เนี่ยเราไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารซึ่งอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีมานั่ง เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการความสบายเนี่ย
ครับ
ก็คือไม่มีเสียงรบกวน มีแสงสลัวสลัวสบายเนี่ยก็สามารถซื้อบริการ quiet zone ได้
มันมี party zone ไหมครับเครื่องนี้
พี่กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ไหมเอาล่ะทีเนี้ยเจ้านี่มาแล้วเพราะว่าเป็น seat ที่ทุกคนชอบ hot seat
ใช่ hot seat เนี่ยนะครับต่อไปเราเราจะเรียกว่าเป็น บริเวณที่เป็น Premium Economy เนี่ยนะครับสามารถเหยียดขาได้มากขึ้นเบาะเอนได้ไม่แพ้ใครนะ
ครับ ครับอืมเออดีจัง